เน้นๆคือซัดเอาอิ่มเลย
อืม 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 อืม
หายใจมั่งก็ได้นะ
อืม โอ้รังอืม อืม ดูดู หิวจริงๆไม่กระดุกกระดิกเลย อื
หายใจแล้ว
ม อืม
อืม
ตรวจแกล้งตรวจแกล้ง
ลุกมาแล้ว
นั่นป้ามาละสวัสดีครับ
เนี่ย ป้ามาแล้วป้ามาแล้ว ป้ามาแล้ว
หยุดพักเหนื่อย
พักเหนื่อยเพราะว่าเริ่มอุ่นท้องแล้ว
พักเหนื่อยพัก
เยี่ยวละสิอย่ามาพูดเลยนี่เยี่ยวแน่ๆเลย
สายหัว
อืม
ลำเนาถูกต้องมา
อืม
เอ๊ะ
ยังไม่อิ่มยังไม่อิ่ม
มี
อืม
เหมือนเดะ
ปานแดงเหมือนแม่แกหน้าผากอะ ปานแดงอะของแม่แกหน้าผากอะ
กินอย่างเงี้ย
แหมดูดขนาดดึงไม่อยู่เลย
นุก จำไว้สอนให้ลูกเรียก พี่นะ
ไม่เวลามีสาวๆเดินผ่านพี่พี่พี่
อื ม
เดี๋ยวมันใหญ่แล้วก็ไปนัดมันเอาเอง
อืม
พาสมมุติว่าเวลาใหญ่หน่อยพาไปเที่ยวเงี้ย ต้องไปยืนห้อมหลานกัน
อืม
เรียกพวกเราอะพี่นะ
มันก็ต้องแบมือขอตังค์ก่อนไง
ใช่ ไม่ต้องห่วงนะหมดตูดแน่
อืมอืมอืม อืม
ๆมีผัก
พักยก เหนื่อยพักยก
หายใจ
กินเน้นๆเลยนะ
อืม กินกินพอๆกับแมวก็บ้านหมาก็บ้านเลยด้วย
กินอิ่ม
ซัดดอกดอกดอกเนี่ยนะ
เหมือนกับ กินครั้งเดียวอิ่มแล้วก็แล้วกันนะ
อืม อืม
ไม่กินล่ำลี่ล่ำไร
อืม
เวลากินก็จะกิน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 ไม่เล่นกิน
อืม ตั้งอกตั้งใจกินอิ่มแล้วก็จบ
หมดขวด